ยังไงสินค้าของคุณถึงจะขายดี ก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนว่าทำไมสินค้าของคุณถึงยังขายไม่ได้สักที เพราะว่าอะไร เพราะว่าการขายสินค้าไม่ได้ก็คือปัญหาของสินค้าของคุณ คุณอาจจะถามลูกค้าของคุณว่าเหตุไฉนใหญ่ลูกค้าของคุณถึงไม่ซื้อ list ออกมาเป็นข้อๆ แล้วแก้ปัญหานั้น แล้วลูกค้าที่เขาไม่ซื้อของของคุณ เขาก็จะกลับมาซื้อของของคุณ อย่างเช่นว่าถ้าคุณถามลูกค้าคนแรกแล้วเขาตอบว่า เพราะว่าร้านของคุณไม่มีที่จอดรถหาที่จอดรถยากมาก คุณก็แค่แก้ปัญหาโดยการหาที่จอดรถเพิ่ม หรือให้บริการแบบ drive thru สั่งก่อนแล้วให้มารับทีหลัง หรือผูกร้านกับ Grab หรือ Robinhood หรือขนส่งต่างๆ แค่นี้คุณก็แก้ปัญหาได้แล้ว และถ้ายังมีปัญหาอื่นๆอีก เช่น ร้านของคุณรออาหารนาน คุณก็นำปัญหานี้มาแก้และตอบโจทย์ให้ได้ว่า จะมีวิธีเตรียมอาหารอย่างไรให้เร็วขึ้น อย่างเช่น มีวิธีไหนที่สามารถเตรียมวัตถุดิบแล้วทำให้การปรุงอาหารเร็วขึ้น มีวิธีไหนที่ทำให้เสิร์ฟได้เร็วขึ้น แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ปัญหานี้หมดไปจากลูกค้ากลุ่มนี้ของคุณ แต่ถ้ายังมีปัญหาอื่นๆอีก เช่น อาหารไม่ถูกปากรสชาติไม่อร่อย ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าร้านอาหารไกลแค่ไหนคนก็ยอมดันด้นไปถ้าอร่อย ดังนั้นคุณอาจจะหาสูตรลับ สูตรคุณยาย สูตรอาหารขายดีต่างๆ มาทำอาหารของคุณให้อร่อย ทำให้ลูกค้าติดใจแล้วกลับมาที่ร้านคุณอีกนำเทคนิคนี้ไปใช้กับสินค้าของคุณค่ะ ดูว่าปัญหาที่ลูกค้าไม่ซื้อสินค้าของคุณเพราะอะไร แก้ปัญหานั้นไปทีละจุดทีละจุด แล้วรับรองว่าลูกค้าจะไม่มีข้ออ้างในการไม่ซื้อสินค้าของคุณอีกแน่นอนค่ะ และถ้าชอบเคล็ดลับการทำออนไลน์ง่ายๆแบบนี้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ